สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารยาชนะพลชัย ครูปฏิบัติการสอนโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัฒนาจงรุจินันท์ชื่อเล่นชื่อน้องจ๋าค่ะ
กิจกรรมที่จะสอนวันนี้นะคะ เรื่องการล้างจาน โดยมีน้องจ๋าเป็นผู้ร่วมสาธิต ลักษณะความพิการของน้องจ๋าคือตาบอดสนิทและพัฒนาการช้า น้องจ๋าสามารถช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวันได้ทั้งหมด และสามารถช่วยเหลืองานบ้านงานครัวได้ดีพอสมควรค่ะ ในกระบวนการเรียนการสอนจะใช้เทคนิคการวิเคราะห์งาน หรือการย่อยงานออกเป็นขั้นตอนค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสอน 1. น้ำยาล้างจาน 2. ฟองน้ำสำหรับล้างจาน 3. กะละมัง 4. จานหรือถ้วยเมลามีน ก่อนสอนทุกครั้งจะต้องให้เด็กรู้จักกับอุปกรณ์ โดยให้จับหรือสัมผัสกับอุปกรณ์ พร้อมคำอธิบายที่สั้นกระชับ ขั้นตอนในการล้างจานนะคะ 1. นำจานที่เปื้อนล้างน้ำเปล่า1ครั้ง 2. เปิดน้ำใส่กระมังให้ท่วมหลังมือ และผสมน้ำยาล้างจาน1อุ้งมือลงไป 3. นำจานไปล้างในกระมังที่ผสมน้ำยาทีละใบ 4. ใช้ฟองน้ำถูด้านใน ด้านนอก จนหมดความมัน หรือให้นักเรียนนับ1 ถึง 10 5. ล้างน้ำเปล่าอีก2ครั้ง 6. คว่ำจานในที่ที่จัดไว้ และจัดเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย สำหรับกิจกรรมการล้างจานนะคะ เมื่อเด็กๆสามารถทำได้แล้ว กิจกรรมอันนี้ก็จะทำให้เด็กช่วยแบ่งเบาภาระงานบ้านกับผู้ปกครองได้นะคะสำหรับครูจิ๊บและน้องจ๋าก็จบการสาธิตเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ